สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นการทดสอบแอร์ สองรุ่นนะครับ ยี่ห้อเดียวกัน เป็นยี่ห้อ ไดกิ้น อินเวอร์เตอร์ ตัวนี้จะเป็น เก้าพัน บี ที ยู ส่วนตัวนี้จะเป็น แปดพันห้าร้อย บี ที ยู ตัวนี้จะประหยัดไฟกว่าครับ เป็นเบอร์ห้า สองดาว ค่าไฟต่อปี สี่พันแปดร้อยห้าสิบสี่ บาท ส่วนตัวนี้เคยทดสอบแล้วได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะกินไฟอยู่ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ไม่มีดาว เอามาทดสอบเทียบกันครับ การทดสอบก็จะเปิดทิ้งไว้เลยครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดูว่าจะได้กี่ชั่วโมง จะเปิดไว้ตลอดจนแบตหมดครับ ส่วนแบตก็ใช้ขนาด สองร้อยแปดสิบ แอมป์ เท่ากันทั้งคู่ ตอนนี้ก็ชาร์จแบตเต็ม ครับ ตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา เราจะมาเริ่มทดสอบกันนะครับ อุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ที่ สามสิบ องศา เริ่มเปิดแอร์กันเลยครับ จะตั้งอุณหภูมิแอร์ไว้ที่ ยี่สิบห้า องศานะครับ เปิดครั้งแรกก็จะเปิดโหมด ปรับความเย็น power power mode ก่อนครั้งแรก มันจะเร่งอยู่ประมาณ ยี่สิบ นาที คันนี้ก็เปิดพร้อมกันครับตั้งไว้ ยี่สิบห้า แล้วก็กดปุ่ม power โอเคครับผม เดี๋ยวจะมาดูเป็นระยะครับว่ามันจะทำงานแล้วก็จะตัดตอนไหน ช่วงเวลาทำงานจากแบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะลดลงมากหน่อยครับ เดี๋ยวถ้าคอยร้อนหยุดทำงานมันก็จะเพิ่มขึ้น ตอนนี้อยู่ที่ สิบสามจุดสาม โวลต์ ด้านบนนะครับ ข้างล่างตัวเลขจะไม่เท่ากัน แต่ว่าไม่ต้องไปสนใจครับ ดูแต่ว่ามันจะได้กี่ชั่วโมงแค่นั้น คันหนึ่งจะเป็นเวนจูรี่นะครับ อีกคันหนึ่งจะเป็นคอมพิวเตอร์หลังคาสูง รอติดตามครับ แวะมาดูครับ ตอนนี้เปิดมาชั่วโมงกว่า คอยร้อนก็จะติดติดดับดับแล้วครับ อุณหภูมิคงที่ครับ ตอนนี้อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ สามสิบ องศา ภายในเราตั้งไว้ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ดูตามอุณหภูมิที่วัดนี่จะได้เท่าไหร่ อ่า อยู่ที่ ยี่สิบสาม องศา เปิดไปชั่วโมง ยี่สิบ นาทีครับ ตั้งอุณหภูมิรีโมทไว้อยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับ จะตั้งอย่างนี้ไปตลอด ส่วนอีกคันหนึ่ง เดี๋ยวปิดไฟก่อน ส่วนอีกคันหนึ่งเวนจูรี่ ก็ยังเย็นปกติ เรามาฟังเสียงคอยร้อนกันครับ ตำแหน่งคอยร้อน แทบจะไม่ได้ยินเลยครับ เสียงพัดลมคอยร้อนดังกว่า ตอนนี้หน้าจอก็ยังอยู่ที่ สิบสามจุดสอง โวลต์ คงจะอยู่ค่านี้ไปเรื่อยๆครับ รอติดตามครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายอีกสักประมาณ สามสี่ ทุ่ม เดี๋ยวแวะลงมาดูครับ ตอนนี้สามทุ่มสี่สิบครับ เสียงคอยร้อนครับ ครับ มาตรวจงานครั้งสุดท้ายครับของคืนนี้ ตอนนี้อุณหภูมิภายในอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาครับ ยังอยู่ สิบสามจุดสาม โวลต์ อุณหภูมิภายนอก เมื่อกี้ดูจากมือถือ อยู่ที่ สามสิบ องศาครับวันนี้ คืนนี้ อุณหภูมิ คันนี้ก็ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เท่ากันครับ คนละเครื่องนะครับ เอาไว้ตำแหน่งนี้ ด้านบน แบตเตอรี่ก็ สิบสามจุดสอง เท่าเดิม พรุ่งนี้เช้าประมาณ สองโมงเช้าครับ เดี๋ยวจะแวะมา ดูอีกทีหนึ่งครับผม รอติดตามครับ ครับ ตอนนี้เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาที รวมเวลาแล้วก็ สิบสี่ ชั่วโมงผ่านไปครับ ตอนนี้อุณหภูมิภายนอก อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศา เพราะว่ายังเช้าอยู่ครับ เดี๋ยว สักพักหนึ่งแดดจะส่องมาในรถนะครับ นะครับ รถจะโดน จะโดนแดดครับ โดนประมาณสัก สองสาม ชั่วโมง อันนี้ แปดโมง ยี่สิบเอ็ด นาที อุณหภูมิภายใน ยี่สิบเอ็ด องศา ตั้งไว้เหมือนเดิมครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงรีโมท ยี่สิบห้า องศา ส่วนอีกคันก็ เหมือนกัน อุณหภูมิภายใน ยี่สิบเอ็ด องศาเท่ากัน เปล่าเอาไว้ที่เดิม ตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ แต่ตัวนี้ก็ไม่ ไม่ได้ตรงนะครับ เราดูโวลต์เป็นหลัก อยู่ที่ สิบสาม โวลต์ครับ ดูจะได้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือเปล่า คันนี้ก็ สิบสามจุดหนึ่ง โวลต์ พอๆกันครับ ไม่ได้ต่างกัน อ่า รอติดตามครับ เดี๋ยวเที่ยงมาถ่ายมาอีกทีหนึ่งครับ ครับ ตอนนี้เวลา เกือบจะเที่ยงแล้วครับ ห้าโมงสี่สิบนาที ถ้ารวมเวลาก็ประมาณ สิบแปด ชั่วโมง แอร์ยังทำงานได้ ปกตินะครับ ยังอยู่ที่ สามสิบสอง สามสิบสามจุดสอง โวลต์ นะครับ อุณหภูมิภายนอก สามสิบ องศา ภายในยัง ยี่สิบสอง องศาอยู่ นี่ครับ เวลาตอนนี้ ก็น่าจะได้ ถึงเย็นๆเหมือนเดิม ส่วนอีกคัน ตัวนี้ อุณหภูมิตอนนี้ ยี่สิบเอ็ดจุดหก องศาครับ โวลต์ สิบสองจุดหก ครับ รอดูครับ จะได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั้งสองคันหรือเปล่า ตอนนี้ ยี่สิบสาม ชั่วโมงแล้วครับ เวนจูรี่ หมดไปแล้วครับ ตามสเปค แอร์ เวนจูรี่ แปดพันห้าร้อย บี ที ยู จะได้นานกว่า แต่ว่า ทดสอบ หมด ในเวลา ยี่สิบสาม ชั่วโมง ตอนนี้ก็ กำลังชาร์จ แบต แอร์ตัดแล้วนะครับ ส่วนคอมพิวเตอร์ เก้าพัน บี ที ยู ตอนนี้ เหลือ สิบสาม โวลต์ รอดูครับว่าจะได้ กี่ชั่วโมง อาจจะเป็นที่เวนจูรี่ ชาร์จแบตไม่เต็มหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวถ้ามีเวลาอาจจะทดสอบอีกรอบหนึ่งครับ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ สามสิบ องศาครับ อุณหภูมิภายใน ยี่สิบสอง ครับ เดี๋ยวคืนนี้ถ้ายังไม่หมดอาจจะได้นอนเฝ้าครับ ครับ ตอนนี้ ยี่สิบหก ชั่วโมงแล้วครับ ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกา จุดศูนย์ศูนย์ เมื่อวานนี้นะครับ ตอนนี้ ยี่สิบ นาฬิกาแล้ว ได้รวมก็ ยี่สิบหก ชั่วโมง อุณหภูมิภายในตอนนี้ ยี่สิบสอง องศา ภายนอกประมาณ สามสิบ ครับ ตอนนี้ โวลต์ สิบสองจุดเก้า ครับ นี่ครับ อีกไม่น่าจะเกิน สองถึงสาม ชั่วโมงครับ ว่าจะไม่ได้นอนเฝ้าก็คงได้นอนเฝ้าครับ เดี๋ยวจะไม่ได้ทัน รู้ว่ามันจะตัดตอนไหน เดี๋ยวรอดูครับ วันนี้ได้นอนเฝ้า แอร์ก็ยังทำงานครับผม ครับ ตอนนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ อุณหภูมิยัง ยี่สิบสอง องศาอยู่ นับดูก็ได้ ยี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วครับ ตอนนี้ น่าจะใกล้หมดแล้วครับ สิบสองจุดสี่ โวลต์ อาจจะตัดที่ สิบสอง โวลต์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ตัวเปอร์เซ็นต์ สี่สิบ สี่สิบสี่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแบตเตอรี่นี่ไม่ใช่นะครับ เน้นดูที่ตัวโวลต์เอาครับ ตอนนี้ก็เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาแล้ว รอให้ตัดเร็วๆครับ ขี้เกียจแล้ว <laughs> ครับผมรอติดตามครับว่าจะจบที่เท่าไหร่ ครับมาสรุปกัน ตอนนี้แอร์ยังไม่ตัดการทำงานนะครับ แต่ว่าดูจากวัดโวลต์แล้วเหลือ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ครับ เปอร์เซ็นต์ก็ศูนย์ แต่ว่ายังไม่ตัด โอ้ เสียงดังพอดีครับ เสียงอินเวอร์เตอร์ นี่ครับ เสียงอินเวอร์เตอร์ ร้องเตือนครับผม ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า ชั่วโมงพอดีเป๊ะ อ่า โอเค ตอนนี้ปิดแอร์เรียบร้อย ทั้งหมดได้ ยี่สิบเก้า ชั่วโมง แบต สองร้อยแปดสิบ แอมป์ อุณหภูมิตอนนี้ ยี่สิบสอง องศาครับ โอเค เรียบร้อยครับ สำหรับการทดสอบคลิปนี้ครับผม ขอบคุณมากครับ